จังหวัดลพบุรีจัดพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้แก่หน่วยงานต่างๆในจังหวัด เชิญไปประดิษฐานให้กับประชาชนได้เคารพสักการะ เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อมอบให้แก่ส่วนราชการ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับขั้นพื้นฐาน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดลพบุรี โดยในครั้งนี้จังหวัดลพบุรีได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์ให้แก่หน่วยงานต่างๆ รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก แห่ง เพื่อเชิญไปประดิษฐาน ณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานราชการ ให้ประชาชนได้เคารพสักการะ เป็นเครื่องเตือนใจถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ทั้งเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอยู่เสมอ โดยมีปลัดจังหวัด นายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่นเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่น ได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติ อันประกอบด้วยชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จึงได้จัดทำโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นภาพขนาด แปดจุดสองห้า คูณ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้ว จำนวน หนึ่งแสน แผ่น เพื่อมอบให้แก่จังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับขั้นพื้นฐาน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษา และหน่วยงานราชการต่างๆ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์